มันไม่ดูเชยไปหน่อยหรอ
เธอต้องชดใช้ค่าเสียหายนะ
ออกไปตอนนี้
ไม่ใช่คนดีแบบที่เราคิดหรอกนะคะ
เธอเป็นอะไรกับฉันมากไหม
เหมือนยิ่งกว่าน้องสาวแท้ของฉันซะอีก
โอ้ยขาฉันหักแล้วเนี่ยนี่คุณขับรถภาษาอะไรเนี่ยไม่เห็นคนหรือไงคุณต้องชดใช้ค่าเสียหายนะโอ้ย
คุณคะแต่ว่าฉันเนี่ยไม่ได้ขับรถชนคุณเลยนะคะ
นี่คุณขับรถภาษาอะไรใบขับขี่ซื้อมาหรือเปล่า
ใช่คุณเนี่ยต้องรับผิดชอบเขานะ
ขาเขาเจ็บขนาดนี้คุณจะทำยังไง คุณคะฉันขอยืมมือถือของคุณเพื่อถ่ายคลิปเป็นหลักฐานได้ไหมคะ
ได้สิครับ ขอบคุณมากนะครับโอ้ยนี่คุณต้องจ่ายค่าเสียหายมานะไม่งั้นเนี่ยผมจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุด เฮ้ยเอามือถือฉันไปไหนอ่ะ นี่เธอเอามือถือฉันคืนมานะ
อ้าวไหนบอกว่าขาหักไม่ใช่หรอ ทีนี้คุณก็คงหายแล้วสินะ
นี่แสดงว่าคุณเนี่ยโกหกฉันใช่ไหมคะ
โอ้มิจฉาชีพดีกว่าไปกันเถอะพวกเรา
เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉันไว้อะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแถวนี้เนี่ยมิจฉาชีพมันเยอะคุณก็ระวังตัวไว้หน่อยนะคะคนโดนหลอกกันเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ
ว่าแต่คุณนะคะนี่คุณกำลังจะไปเที่ยวหรือกลับบ้านคะเนี่ย
ฉันกำลังจะกลับบ้านค่ะพอดีว่าช่วงนี้ดวงตกงานไม่พอยังโดนเจ้าของห้องเช่าเนี่ยไล่ออกอีก
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ ฉันเองเนี่ยกำลังมองหาผู้ช่วย คุณสนใจมาทำงานกับฉันไหมคะ
ค่ะ
ต่อไปเธอก็จะเป็นผู้ช่วยฉันแล้วนะ ฉันจะให้เธออยู่บ้านหลังนี้กับน้องสาวฉันไม่ต้องเกรงใจนะทำตัวตามสบายเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะ ดารบกวนคุณหลิวไปหรือเปล่าคะ
ไม่หรอก อ๋อ นั่นน่ะแนนน้องสาวของฉันที่พลัดพรากกันมาหลายปีและเพิ่งมาอยู่ด้วยกันไม่นานนี่เอง
ดีใจด้วยนะคะ
อ้าวพี่หลิวกลับมาแล้ว เหรอคะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเธอจะเป็นน้องสาวของท่านประธานอะ
ทำไมเธอถึงใส่สร้อยเส้นนี้ตลอดเวลาล่ะ
ฉันเห็นว่าสร้อยเส้นนี้มันสวยน่ะฉันก็เลยไม่อยากถอด
จะว่าสวยมันก็สวยอยู่นะแต่มันไม่ดูเชยไปหน่อยหรอ
ก็ไม่นะ สร้อยเส้นนี้เนี่ยพี่สาวฉันซื้อให้ก่อนที่เราสองคนจะพลัดพรากจากกันตอนเด็กๆน่ะ
อ๋อนี่คงเป็นเหตุผลที่เธอใส่สร้อยเส้นนี้ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ
ส่วนจี้หยกอีกเส้นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่พี่สาวของฉัน ฉันหวังว่าวันหนึ่งเราสองคนจะได้เจอกันอีกครั้ง
มาใคร นี่เป็นคุณหลิว เป็นเจ้าของรีสอร์ทชื่อดังในจังหวัดครับ วันนี้พวกเราเนี่ยมาตามหาน้องสาวของท่านประธานครับ
ฉันอยากทราบว่า ใครเป็นเจ้าของสร้อยเส้นนี้คะ
ฉันเองค่ะ
น้องพี่ อ้าวดา เธอก็ไม่ชอบทานผักชีงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันไม่ทานผักชีตั้งแต่เด็กๆแล้ว ทานนิดหน่อยผื่นก็ขึ้นเต็มตัวแล้วค่ะ
เธอเนี่ยเหมือนกับฉันมากๆเลยนะ เนี่ยแน่น้องสาวของฉันเนี่ยชอบทานผักชีมากๆเลย เธอเหมือนฉันแล้วก็แม่ของฉันมากๆเหมือนยิ่งกว่าน้องสาวแท้ของฉันซะอีก
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูดา แหวะ แค่เสื้อผ้าราคาถูกๆเนี่ยยังมีหน้าซื้อมาฝากอีกเนาะกระจอก นี่นายมานี่หน่อยสิ
ครับ
เอาเสื้อตัวเนี้ยไปให้เมียนายใส่นะฉันให้ เอาถุงไปด้วย เกะกะ
ขอบคุณครับ
อ้าวแนน มาหาพี่ถึงที่ห้องทำงานมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
พี่หลิวคะแนนว่าดาเขาเนี่ยไม่ใช่คนดีแบบที่เราคิดหรอกนะคะพี่ดูสิพี่ช่วยเขาไว้ตั้งเยอะอะคำขอบคุณสักคำยังไม่มีเลยค่ะ พวกไม่สำนึกบุญคุณ
บุญคงบุญคุณอะไรกันนะแนนพี่อะรับเขามาทำงานนะไม่มีบุญคุณอะไรทั้งนั้นแหละ พี่ว่าแนนอะคิดมากไปนะ
พี่หลิวคะ เฮ้ย นี่ จะไปไหน
มีอะไรอ่ะ
ไปเอาน้ำมาล้างเท้าให้ฉันหน่อยสิ
ทำไมฉันต้องทำด้วย
เอ้าก็เธอกินเงินเดือนอะฉันก็ต้องใช้ให้คุ้มสิไปเอามาได้ละ
ได้ นี่ค่ะ หมดธุระของฉันแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนสิ จะให้ฉันล้างเองหรือไง
เธอก็มีมือมีตีนนี่ เธอก็ล้างเองสิ ถ้าเธอไม่ล้างเอง ใครเขาจะล้างให้อ่ะ
ฉันใช้ให้เธอทำเธอก็ต้องทำ
นี่แนน เธอเป็นอะไรกับฉันมากไหม วันๆเนี่ย จ้องแต่จะหาเรื่องฉันอยู่นั่นแหละ
เพราะเธอมันพวกขี้แพ้ไง
นี่แนน
โอ๊ย
แนน
โอ๊ย
แนนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พี่หลิวคะ ดาเขาเอาน้ำสาดใส่แนนค่ะไม่พอตบหน้าแนนด้วยนะคะโอ๊ย
มาลุกก่อนมาเร็ว นี่เธออะหยุดทำพฤติกรรมแย่ๆของเธอในบ้านฉันได้ละ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณหลิวฟังดาอธิบายก่อนนะคะ
ต้องอธิบายอะไรอีกน้องสาวของฉันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด นี่ฉันไม่ยอมให้ใครอะมารังแกน้องฉันเด็ดขาดหรอก เธอฟังให้ดีนะเก็บข้าวของเธอออกไปจากบ้านฉันซะ ออกไปตอนนี้และเดี๋ยวนี้ ดา น้องพี่
ท่านประธานครับคือว่าผมเจอสร้อยเส้นนี้ในห้องของคุณดาครับคุณดาเขาเคยบอกไว้ว่าสร้อยเส้นนี้พี่สาวเขาให้มา ผมก็เลยเอามาให้ท่านประธานครับ
ไหน ฉันขอดูหน่อยสิ ตรวจ DNA ด่วนเลย พี่ขอโทษนะ ที่เมื่อกี้ตบดาไปอะ ดาเจ็บไหม แล้วดาโกรธพี่หรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ดาไม่โกรธพี่เลยนะ และดาก็ดีใจมากที่ได้เจอพี่สาวแท้ๆของดา